ความหวัง คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
ชีวิตของเรานั้นมีวันที่มืดมนเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ ทุกคนล้วนเผชิญกับความยากลำบาก ความเครียด ความเศร้าโศกในบางช่วงเวลา แต่สิ่งที่สำคัญเราต้องรู้ค่ะว่า วันที่มืดมนนั้นมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต และเราจะมีวันที่สดใสรออยู่ข้างหน้า เพราะเรามีความหวังค่ะ ความหวังในวันที่มืดมนค่ะ ความหวังในวันที่มืดมนหมายถึงการที่เรามีความเชื่อมั่นหรือความหวัง แม้ว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นความสูญเสียความผิดหวัง หรือวิกฤตต่างๆในชีวิต ความหวังเป็นแรงผลักดันที่ช่วยให้เรายังคงมองโลกในแง่ดีค่ะ และพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่มืดมนที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อก๊อตนะครับ ตอนนี้ก็ ทำอาชีพเป็นไรเดอร์ Grab ครับผม ก็เหมือนทำงาน หาเงินไปก่อน แล้วก็ว่าจะค่อยๆวางแผนลงทุนหรือว่าทำอะไรที่เป็นของตัวเองก่อนความหวังก็จะมี ลูกสาวตัวน้อยครับ ก็ อยากให้แบบ เขามีความพร้อมในหลาย ๆ ด้านทั้ง ความเป็นอยู่แล้วก็การศึกษาอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ก็อยากมี ธุรกิจเป็นของตัวเองครับ ที่มันตอบโจทย์มั่นคงด้วยอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ศึกษามาในระดับหนึ่งแล้วก็ เหลืออย่างเดียวคือเงินทุนแล้วก็ลงมือทำครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าความเครียด แต่อยากจะให้ คิดซะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ดิ้นรนที่จะทำอะไรเลยอย่างเงี้ยครับเราก็จะจมอยู่กับ สิ่ง ที่มันกดดันสิ่งที่มันแย่อยู่อย่างนั้นครับ อย่างน้อยก็ ค่อยๆทำถ้ายังมองหาทางข้างหน้ายังไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย ให้ทำทีละเล็กทีละน้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นช่องทางของมันเอง ที่ว่าเราจะรู้ทิศทางมันว่าเราจะไปตรงไหนต่ออะไรยังไงครับ
คริสตชนดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความรักอันยิ่งใหญ่ขององค์พระเยซูคริสต์ที่มีต่อเรา และพระองค์ก็ทรงเป็นความหวังเดียวของเราทุกคนค่ะ แม้ในยามวิกฤต เราก็จะไม่ท้อใจในการดำเนินชีวิตอีกต่อไป ทุกปัญหา ทุกความลำบาก ทุกความเจ็บปวด ทุกความเหนื่อยล้า ได้หมดไปแล้วเมื่อเรามอบชีวิตให้พระองค์เป็นผู้ทรงนำเราจะได้สัมผัสถึงรักวิเศษของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเรา โดยเฉพาะในวันที่มืดมนค่ะ พระองค์จะทรงเปลี่ยนหัวใจที่เศร้าโศก ให้เป็นหัวใจที่เต็มล้นด้วยความชื่นชมยินดี และมีความหวังค่ะ
ในโลกที่ผมเชื่อว่าเราต้องการกำลังใจอย่างมากในการใช้ชีวิตความหวังคือพลังแห่งชีวิตที่ทำให้ลุกขึ้นมาทำให้มีชีวิตทำให้มี ความตั้งใจมีแรงบันดาลใจในการที่จะดำเนินต่อไป อย่าหมดหวังนะครับในการใช้ชีวิตยังมีวันพรุ่งนี้เสมอนะครับแม้ว่าวันนี้อาจจะดู หลายอย่างยังไม่เป็นอย่างที่หวังเราต่างก็กำลังรอคอยบางอย่างทุกคนที่รอคอยจะได้รับ การเสริมเรี่ยวแรงกำลังที่มาจากพระเจ้าและคนที่ไม่ได้เชื่อผมเชื่อว่าเมื่อเรารอคอยด้วยความหวังนะครับจะมีวันที่ความหวังของเราสำเร็จและเป็นจริงครับขออย่าหมดกำลังใจอย่าหมดความหวังเด็ดขาดนะครับ
ให้เราเชื่อมั่นในความรักและความเมตตาของพระองค์ ให้เรามีความหวังอยู่เสมอค่ะ เพราะทุกวันที่เราลืมตาขึ้นมาใหม่ คือโอกาสที่เราสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความสุขได้อีกครั้งค่ะ
เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์